เอามาปิดท้ายกันดีกว่าวันนี้นะครับสำหรับ 5 ปีที่ผ่านมาเนี่ย Big Bang ไม่ได้ผลงานใหม่มาเลยทำให้แฟนๆเนี่ยค่อนข้างจะไม่ค่อยพอใจครับมีการส่งรถเนี่ยไปประท้วงอยู่ที่หน้าต้นสังกัดเลยครับ ต้องบอกว่าเป็นภาพที่แฟนคลับเนี่ยทำการส่งรถบรรทุกเลยนะแล้วก็ติดป้ายบิลบอร์ดขนาดใหญ่ครับขอความข้อความเนี่ยบอกว่าเรียกร้องให้วง Big Bang comeback กลับมาสักทีหนึ่งแล้วก็ไปจอดอยู่ที่หน้าตึกของค่าย YG Entertainment ต้นสังกัดของ Big Bang นะครับรวมถึง Blackpink ด้วย โดยข้อความเนี่ยก็ระบุว่าค่าย YG ไม่ได้ทำหน้าที่ต้นสังกัดของวง Big Bang อย่างถูกต้องเหมาะสมทางแฟนคลับจึงขอเรียกร้องให้ทางค่าย support และสนับสนุนสมาชิกที่เหลือทั้ง 4 ให้กลับมามีผลงานเช่นเดียวกับขอให้ดูแลจัดการกลุ่มแฟนคลับของวงรวมทั้งขอให้กลับมาดูแลช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆของวงหลังจากที่รอมานาน 5 ปีแล้ว อะไรต่างๆนานาเหล่านี้ก็กลับไม่มีความคืบหน้าอย่างที่ควรจะเป็นนะฮะทั้งที่ทางวงเนี่ยก็ยังขายได้และแฟนๆต่างก็รอคอยครับ